ขอเสียงคนมักม่วนดังๆเนี่ยจ้า โอ้ยซอยอีสาน ขอบพระคุณนะคะ สิบนิ้วรัตนาพรผู้อ่อนไอ แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจรักฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำได้ ดังดังหลวงผู้สอนมาได้ยินอาจารย์ตำนักเรียนผู้เขียนสอนลำซิ่งมันต้องหอกกับใจแท้
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็สิมีข่าวสาร จากทางน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอิ๋งได้โพสต์นะคะ โพสต์ส่งงานว่าซั่นพี่น้อง ตามปกติแล้วก็คือ ถ้าทำการแสดงเสร็จแล้วนี่น้องก็สิส่งงานแบบนี้ล่ะ นะคะ มื้อนี้ก็ ถือว่า ได้นำข่าวสารของทางอีหลาน้อยมา เว้าให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะ น้องก็ได้โพสต์ส่งงานความหมายคำว่าส่งงานหลายๆคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะ คำว่าส่งงานนี่ก็คือน้องได้รับมาลัย จาก เอฟ ซี ทุกภาคส่วนนะคะน้องก็สิมา ส่งมาถ่ายรูปส่งให้เฮารับรู้ว่าน้องได้หยังแหน่มื้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นการส่งงานในการเฮ็ดงานของมื้อนี้ของแต่ละมื้อนะคะก็สิมีส่งงานให้เห็นแบบนี้แอดเพ็ญก็สินำมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังนะคะ สำหรับมื้อนี้น้องก็โพสต์ว่าส่งงานวันนี้ค่ะขอบคุณมาลัยจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เลยเด้อจ้า <laughs> ภาษาลาวได้แบบนี้ ขอบพระคุณพี่ฮักพี่ฮักแพงอีหล่าขอบพระคุณที่ฮักแพงอีหล่ามาตลอดเด้อจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เอ็นดูหล่า คอย support หล่า ในทุกๆเรื่อง คอยแนะนำหล่าตลอด มือมือนี้ มีเซอร์ไพรส์จากพี่ฮักต่างประเทศว่าซั่นพี่น้อง นะคะ เออแล้วก็ แล้วก็พร้อมกับมาลัยของพ่อฮักแม่ฮักหลายๆคน ขอบพระคุณ ที่ซอยกันโหวตให้หล่าได้รางวัลขวัญใจมหาชน หล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนเด้อจ้า นี่คือโพสต์ของอีหล่า จริงใดคะ น้องก็มาบอกให้ฟังนะคะ ว่ามื้อนี้นั่นน้องมี เอ่อเซอร์ไพรส์จากพี่ฮักต่างประเทศนะคะ ก็เห็นมื้อเห็นคลิปของพ่อเอกพ่อเอกก็ลงให้เบิ่งอยู่ว่าประมาณ อ่าหมื่นสองพันหมื่นสองพันห้าร้อยนะคะ เฉพาะมาลัยไอ้ เฮ็ดเป็นช่อดอกไม้นะคะ ช่อดอกไม้สวยงามเลยนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเป็น เงินสนับสนุนที่พ่อพ่อแม่แม่ได้ ให้ตาม แบบว่า ตามความสมัครใจของเพิ่นนะคะ เป็นความฮักแพงเบิ่งแยงอีหล่านะคะ อันนี้ก็ได้แอดเพนก็ได้นำมาเสนอได้ลงให้ท่าน อ่า เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมนะคะ แล้วก็มีข่าวสารจาก ข้างบอสโจนะคะ หรือว่าจากทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะคะ ก็จะเป็น โพสต์ที่บอสโจลงมือนี้นะคะสำหรับมือนี้เจอกันที่ตลาดนินจาอมตะนะคะ ท่านใดที่ได้รับชมรับฟังคลิปแล้วก็ตามไปนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าของข่าวมือนี้นะคะ แล้วก็ มืออื่นนะคะ คือวันที่สามสิบกันยายนนะคะ มืออื่นก็คือเจอกันที่นวนครนะคะ วันที่หนึ่งก็เห็นว่าจะเป็นกบินบุรีปราจีนบุรีนะคะอยู่ที่ กบินนะคะ แต่จะเริ่มตั้งแต่มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อสามสิบกันยายนหกหกจนถึงวันที่แปดตุลาคมหกหก นั่นหมายความว่าร่วมเก้ามือนะคะ เป็นการเพิ่นเอ่อเพิ่นมีบอสโจว่ามีไลฟ์สดนะคะ กลุ่มปิดนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะลำเพิ่นออนไลน์กะ ผู้ใดท่านใดสนใจนะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้ากลุ่มปิดเพื่อรับชมหาเข้าไปหนางานบ่ได้นะคะ หลายท่านหลายคนก็คืออยู่ไกลเนาะถ้าอยู่ไกลงานอย่างเช่นมื้ออื่นอยู่นวนครก็เข้าหนางานได้เลยนะคะ แต่ถ้าไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดนะคะ ช่วงนี้ก็คือบอสโจเปิดเหมาพร้อมนะคะ บัตรเดียวเก้าสิบเก้าบาท สามบัตรนะคะสามบัตรจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเหมารวดเลยคือเก้ามื้อนะคะ ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่น้อง หากท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มปิดนะคะ ชมทางไลฟ์สดนะคะกะตามนั่นนะคะ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะคะ ก็คือติดต่อไปทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ ตรงนี้ก็ติดต่อได้นะคะ นี่บอสโจได้แจ้งข่าวสารมานะคะ จังใดเสียกะฝากให้พ่อมอแม่แม่พี่พี่น้องๆนะคะ ได้ รับชมตรงนี้นำกันนะคะ เป็นการทัวร์ ทัวร์กรุงเทพรอบนี้เก้ามื้อเด้อพี่น้องเด้อก็คือเริ่ม เริ่มคือพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะสามสิบที่ สามสิบกันยายนที่นวนครงานแรกนะคะ โอเคนะคะสำหรับข่าวสารก็ถือว่าครบนะคะส่วนมื้อนี้ก็เจอกันที่ตลาดนินจานะคะตรงนี้เดี๋ยวข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่ามืออื่นมือหน้าแอปแอดเพ่นก็สิได้นำมาเสนอให้รับชมรับฟังอีกนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวสด ในแต่ละมือนะคะก็คืออยากจะเกาะติดเกาะติดอีหล่าเนาะ พ่อแม่แม่ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะอยากอยากฮู้นะคะว่าอีหล่าไปไสจังใดแต่ละมือนะคะมื้อนี้ก็ได้มารายงาน เกี่ยวกับ การส่งงานของอีหล่านะคะพร้อมกับคำ กล่าวคำว่าขอบคุณให้กับ เอฟ ซี กันสุผู้สุคนนะคะ ท้ายสุดก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้อยๆของแอดเพนนะคะเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำจากช่องนี้เด้อค่ะเด้อ และที่สำคัญก็คือพิมพ์บ่ยากค่ะเพชรแสงตะวันเขียนลงไปเลยค่ะเพชรแสงตะวันก็สิมีคำว่า เอ บี เจ หอยไทยจักน้อยนะคะ กะกดปั๊บโหลดนะคะตรงนั้นก็คือช่องของแอดเพชรแล้วนะคะกดติดตามกดไลค์กดกดแชร์นะคะถ้าหากว่ามักก็กดแชร์ต่อนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพชรนำแน่ นะคะเพราะแอดเพชรยังบ่ได้ผ่าน สี่พัน ชั่วโมง ก็อยากขอ อ่ากำลังใจจาก พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะคะขอให้ กดติดตามกดย้อนหลังให้แอดเพชรนำนะคะ แอดเพชรก็ยังเว้าอยู่คือเก่านะคะเงินก้อนแรกของแอดเพชรที่ได้จาก YouTube แอดเพชรก็สินำส่งถึงมืออีหลาหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกันนี้ก็หากว่ามีโอกาสแอดเพชรก็จะเฮ็ดเสื้อไว้ถ้าแจกหมู่คือกันนะคะ อุดหนุนไปทางเสี่ยนนท์คือเก่านะคะ โอเคนะคะจังใดเสียก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเบิ่งย้อนหลังนะคะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ